มา ไปถามหาคำตอบไง ว่ามันทำไมถึงแก่เจ็บแล้วก็ตาย ใช่ป่ะ ไป นะ ทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งอะไรต่างๆเจอม้าขี่ม้าเจอควายขี่ควายเจอเรือ ขี่เรือข้ามเรือไม่มีเรือก็ขอนไม้บ้าง ข้ามฟากไปนู่นนี่นั่น มันก็ต้องปรับตัวไปตามบทบาทลีลาตามธรรมชาติมนุษย์เกิดแก่เกิดมาโดยกฎเกณฑ์ธรรมชาติก็ใช้ธรรมชาติบำรุงเลยธรรมชาติให้ธรรมชาติตัวเองอยู่ได้กับธรรมชาติเป็นแท้จริงก็ธรรมชาติกับธรรมชาติกับธรรมชาติก็หล่อหลอมรวมอยู่ตรงนั้นน่ะนะ ไม่เห็นจะมีวิทยาศาสตร์เหวที่ไหนมาอยู่ด้วยนะวันเวลานั้นนะครับ ธรรมชาติก็หล่อหลอมมันอยู่ ตัวเองก็หายใจไปตามกฎธรรมชาติอากาศก็เป็นธรรมชาติดินน้ำลมความร้อนกับธรรมชาติอยู่แม่งกับธรรมชาตินะ ฝนตกก็ กลางร่มได้ก็กลางไม่กลางก็หดนะแถวโพรงมงโพรงไม้งั้นนะครับ ดีไม่ดีขอนไม้ เลย ต้นไม้ใหญ่เนาะล้มทับกันมาข้างล่างมันก็พอจะรอดได้ ฝนตกหาใหญ่มันก็นอนใต้นั่นนะ <laughs> นอนใต้ขอนไม้เนี่ย <laughs> เคยเห็นไหมครับ เอ้า ก็ธรรมชาติ คุมการหายใจให้อยู่กันแล้วกันไม่ตายง่ายหรอกประมาณนั้น นะหิวก็ใบไม้ไงต้นไม้ไงผลไม้ไว้ธรรมชาติ ก็มนุษย์คือสัตว์ตัวหนึ่งมันก็อยู่ได้ ใช่ไหมฮะมนุษย์คือสัตว์ตัวหนึ่งอยู่ว่าจะข้ามนะมาเถียงลุงนะ อยู่ธรรมชาติกินเป็นธรรมชาติ ดิบดิบสุกๆก็กินถ้าอยากจะกินไปละไปละ ไม่กินก็กินแต่ผลไม้รากไม้ไปสิเลือกเอาสิครับโตพอแรงแล้ว อย่างนี้เป็นต้น ว่าแล้วก็ ถามหาคำตอบ กี่ปีวะนั่น ไม่ใช่5 ปี 6 ปีเต็มเลยเหรอ เอาเป็น5 ปี 6 ปีก็แล้วกัน เดี๋ยวว่าหนังติดเอ็นติดกระดูกก็มันกินบ้างไม่กินบ้างไง ไม่เหมือนคนที่อิ่มหมีพีมันทุกวันเช้าสายบ่ายเย็นกินวันละ3 ครั้ง 4 ครั้ง กินจนทั้งอ้วกแตกอ้วกแตนก็มีมนุษย์ <laughs> เฮ้ย ลุงไม่ได้อิจฉาใครนะที่ว่าเนี่ย <laughs> ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ กินเข้าไป หนังติดเอ็นเอ็นติดกระดูก อะไรมันเกิดขึ้นในตัวทีเนี้ย เอามาจะเล่าให้ฟัง ในระหว่างที่ ก่อนวินาทีที่จะ ความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ในพระวรากายของเจ้าชาย ในวินาทีที่เป้งเนี่ยครับวินาทีตรงนี้ครับ ที่มันจะเป้งพอเป้งแล้วก็ความเป็นพระพุทธเจ้าสิความเป็นพระพุทธเจ้า set up เข้าไปในพระวรากายของเจ้าชายทันทีเลย ฟังให้ดีนะวินาทีนั้นนะครับ บอกให้รู้ด้วยให้ดักภาษาลุงหน่อย มันจะได้ น้ำได้เดือดในระหว่างที่หายใจไป ก็อ่อนแรงนะครับ ก็อดอาหารจะเหลืออะไรล่ะครับ ใช่ไหมล่ะบำเพ็ญทุกขกิริยา ไม่กินอะไรนะยกเว้น ถ้ากินน่ะก็คือกินลมอย่างเดียว น้ำก็ไม่กิน กินลมอย่างเดียว กินอากาศอย่างเดียว กินอากาศธาตุ นะ น้ำไม่กินผลไม้บ้างอะไรไม่กินนั่นแหละครับ กินอากาศกับน้ำลายตัวเองนั่นแหละครับมีเท่าไหร่ก็กินมันดื่มกินน้ำลาย หมดอะไรก็หมดมานั้น แล้วเราจะไปทำหอยทำไมวะเนี่ย ก็ไม่รู้แล้วครับเพราะมันเป็นเรื่องที่บอกว่า ยิ่งยงยิ่งใหญ่ยิ่งยงความยิ่งยงยิ่งยงรู้จักยิ่งยงมันเนี่ย นะเอาชีวิตเป็นเดิมพันท้าทายมาก ใช่ไหมตายเป็นตายใช่ไหมถ้า หัวโคตระมันเถอะ อยากตายก็ตายไป ก็29 30 ปีก็รู้มาหมดแล้ว มีเมียมีหนึ่งคนมีลูกหนึ่งก็ทำให้กับโลกไปเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย ใช่ไหมเอาอะไรกันล่ะ มันไม่มีในเจ้าอะไรแล้วเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ หรือใครว่าไงทีนี้ ก็ ไป หายใจเฮือกสุดท้ายฟัง